แต่งตัวไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง วันนี้สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ก็กำลังจะ เตรียมตัวออกไปทำงาน เออ เข้างานสิบ เข้างานสิบโมงพี่น้อง มีเรื่องจะเว้าสู่ฟัง ผู้ใดจำเรื่องราวสมัยแต่ข่อยก็กล้องเป็นมัวมัวมั่วบ่ กล้องมัวมัวเลยพี่น้องกล้องข่อยนะ ผู้ใดจำเรื่องราวสมัยตั้งแต่ข่อยไปเฮ็ดงานอยู่ โคโลราโด โคโลราโดได้บ่พี่น้อง เออ ที่ว่าข่อยมีเรื่องมีราวกับเจ้าของร้านสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้จักปีที่แล้วประมาณ สามปี สองปี ประมาณสองปีที่แล้ว ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ที่ข่อยมีเรื่องราวกับเขา เขาไปเฮ็ดอยู่ไสเขาก็จะมีแต่เรื่องแต่ราวกับเจ้าของร้านพี่น้องว่ากับเพื่อนร่วมงานนี่บ่ค่อยมีหรอก แต่ว่าส่วนมากจะเจ้าของร้านเพราะว่าข่อยค่อนข้างที่จะเป็นคนตรง ตรงคือไม่ยอมคำไหนต้องเป็นคำนั้น เออ อันไหนแบบ ที่คุณเว้าออกมาแล้ว คุณทำไม่ได้ข่อยก็จะไป แย้ง เออ ไปนี่ทันทีนะพี่น้อง คือว่า เขาให้ สัญญาเขาให้แบบว่า รับปากกับเราว่าจะจั่งนั้นจั่งงี้ แต่ว่าเขาเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้องข่อยก็ค่อนข้างที่จะบ่ยอมคนนะพี่น้อง ไม่ไม่นิ่งเฉยจั่งซี้นะ ตรง ณ ที่นี้ไม่ใช่ว่าตรงในด้านที่ ที่ไป คนอื่นไม่ชอบ หรือว่าคนอื่นแบบว่า ตรงตรงในด้านเจ้าของบ่แม่นเดะพี่น้องข้อยเป็นคนตรงหมายถึงว่า ตรงไปตรงมาคือพูดคำไหนก็คำนั้น เออบ่แม่นว่าสิมา เว้าอย่างงั้นอย่างงี้แล้วเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะเออ ผู้ใดจำได้แหน่ สมัยพู้นล่ะที่ข้อยไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารไทยอยู่รัฐโคโลโคโลราโด อืม ก็ ก็ได้ไปฟ้องนะพี่น้องกับพี่รุ่นพี่ พี่ที่เฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารนำกันก็ได้ไป ไป ไปฟ้องกรมแรงงาน อืม ฟ้องกรมแรงงานอยู่ รัฐโคโลราโดล่ะ เรื่องการทำงานนี่ล่ะ ซึ่งพวกข้อยก็บ่ยอมนะพี่น้องเนาะ คือว่าตอนที่แรกว่าสิบ่บ่ฟ้องดอก บัดทีนี้ก็เลย คุยกันกับพี่คนไทยว่า เออ มัน มันไม่ไหวนะจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเขากระทำกับหลายคนมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เขาก็ทำมา เออ แต่ว่าคนที่ไม่มาพูด คนที่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปคือข้อยก็หลายเนาะบ่ได้ออกมาเว้า คนก็เลยบ่รู้ก็เลยเงียบไปเลยจั่งซี้นะพี่น้อง หรือว่าบางคนก็ โดนเขากระทำแล้วก็บ่ถือสานะพี่น้องก็ว่าปล่อยเลยตามเลยพอดีพวกข้อยก็เลย คุยกันว่าไม่ยอมนะ เออ ก็เลยไปฟ้องกรมแรงงานเนี่ยเรื่องผ่านมาโดนนะพี่น้อง นี่ล่ะ ปีที่สองก็ถือก็ถามว่ายากบ่ก็บ่ยากพี่น้องบ่บ่ยาก เพราะว่าเราเฮ็ดตามกระบวนการเนาะบ่ได้ไปบ่ได้ไปหาทนายบ่ได้ไปหยังนะพี่น้องแค่เรายื่นเรื่องเองฟ้องเอง ก็สรุปว่าชนะคดีนะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าคดีว่าติว่าเป็นตาย้านว่าติก็ผลสรุปมาว่าชนะคดีนะพี่น้องก็ก็ดีใจนะพี่น้องที่แต่ว่าก็ใช้เวลาโดนโดนมากเลยบางคนก็ว่าเออไม่กี่เดือน แต่ว่าอยู่หม้องที่นี่ที่ข้อยไปฟ้องเขาเจ้าเหมือนกับว่าเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าหน้าที่นะพี่น้อง ก็เลยแบบเคสนี่ก็เลยยืดเวลาออกไปนะพี่น้องนะก็ผลสรุปมาว่าชนะก็แล้วแต่ว่าฝั่งโน้นเขาจะอ่ายื่นเขาเอิ้นว่าอิหยังยื่นอุทธรณ์บ่แม่นบ่ยื่นแบบว่าอ่าให้ร้องขอให้แบบว่า ให้ให้เบิ่งเคสใหม่แบบว่าเขาบ่ยอมจั่งซี้นะพี่น้องก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผลสรุปออกมาว่ามาว่าชนะคดีเพราะพวกข้อยมีหลักฐานซุอย่างพี่น้องข้อยมีหลักฐานการคุย หลักฐานการเงิน หลักฐานทุกอย่างเลยข้อยเก็บไว้แล้วก็อีกพี่คนหนึ่งก็มีหลักฐานทุกอย่างเออทุกอย่างคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะเราก็ได้เปรียบเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากอ่านอกจากไอ้การเอกสารการเงิน ซึ่งเอกสารการเงินเขาที่มาจ่ายพวกข้อยมันก็บ่ตรงอยู่แล้วนะพี่น้อง มันไม่ตรง มันไม่ balance กันในในแบบว่าในระบบในแบบอ่าแรงงาน เออจักสิว่าจั่งใดเนาะในแรงงานขั้นต่ำหรือว่าแรงงานที่อ่าประเทศอเมริกานี่เขาเฮ็ดนะพี่น้อง ยังไงคุณก็ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อืมคุณเป็นเจ้าของร้านนะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะมาเว้าสู่ฟังก็ดีใจพี่น้องว่าคิดแต่ว่าเรื่องมันสิหายเงียบ เพราะว่าช่วงหนึ่งน่ะที่ข้อยได้ออกจากนั้นน่ะข้อยก็แยกทางกับพี่มา พี่ที่เฮ็ดงานอยู่นำกันน่ะ ก็โดนเติบเนาะก็คิดแต่ว่าเออไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร แต่ว่านั่นล่ะพี่เขาก็มารายงาน แบบเหมือนกับว่าโทรแจ้งข่าวข้อยเป็นอ่าระยะระยะเพราะว่าพี่เพิ่นน่ะอยู่รัฐโคโลราโดอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นเป็นคนแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นคนยื่นเรื่องหลักๆเลยเป็นเป็นตัวหลักในการยื่นเรื่องนี้นะพี่น้องเนาะ เออ เพิ่นก็เลยโทรแจ้งข่าวข่อยน่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะพี่น้อง อืม ที่ชนะคดีนะพี่น้องเนาะ อืม บางคนน่ะ ฟ้องลูกจ้างไปฟ้องจั่งซี้น่ะพี่น้อง เจ้าของร้านน่ะโดนปิดร้านหรือว่าโดนจ่ายเงินคืนเยอะ หรือว่าแบบว่า ลูกน้องได้เป็นอ่าได้ถือได้ใบเขียวเลยก็มีนะพี่น้อง อันนี้คือว่าบ่ได้แนะนำให้ผู้ใดกระทำหรือเฮ็ดคือข่อยนะพี่น้องก็คือว่าข่อยพวกข่อยพิจารณาดีแล้วว่ามันเห็นสมควรด้วยกัน เพราะว่าเขากระทำกับคนอื่นๆมาเยอะแล้ว เขาอาจจะคิดว่าเขาเฮ็ดถูกแหละพี่น้อง แต่ว่าอ่าจริงๆแล้วนะมันมันบ่ถูกต้องโกงเงินเขาก็มีพี่น้อง เงินเดือนเขาบ่จ่ายเขาจั่งซี้ก็มี อืม นั่นล่ะ อันนี้คือว่ามาเว้าคร่าวๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดย้อนไปเบิ่งคลิปข่อย <laughs> สมัยอ่าที่ข่อยลงสิรู้ว่าร้านไหนที่ข่อยเฮ็ดงานเพราะข่อยลงไว้ทุกช็อตนะพี่น้องข่อยเฮ็ดงานอยู่ไสข่อยก็ลงไว้นั่นล่ะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ก็ย้อนลงไปเบิ่งที่ข่อยเฮ็ดงานอยู่อยากรู้ว่าร้านใดว่าซั่นเถาะที่ข่อยเฮ็ดงานอยู่อ่ารัฐโคโลราโดแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ขายร้านนะพี่น้อง อืม ขายร้านให้คนอื่นไปแล้วก็มีเรื่องมีราวกันกับอ่าคนที่มาซื้อต่ออีกแหละเออ มีแต่ปัญหาอันอันเจ้าของร้านผู้นี้เพิ่นเถาะขายร้านแล้วก็ยังไม่จบ แล้วก็ไปมีเรื่องมีราวไปอิหยังกับเขาอีกหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้องเนาะ อืม เจ้าของร้านก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับข่อยพี่น้อง เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นคนจังหวัดเดียวกัน แต่คนละหมู่บ้าน เออเจ้าของร้านเพิ่นน่ะก็มาได้สามีฝรั่งอยู่นี่เพิ่นเลาก็ไปเปิดร้านอาหารเนาะพี่น้องเว้าเว้าย้อนย้อนความหลังเว้าสู่ฟังนะพี่น้อง อืม ผู้ใดอยากรู้คร่าวๆพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ อืม เตรียมตัวไปเฮ็ดงานก่อน ฝากสุผู้สุคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ